สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายสไตล์ละอองนะคะ วันนี้นะคะละอองจะมาสอนเพื่อนๆคำ10คำ Spanish นะคะที่พูดกันในประเทศสเปนนะคะ แม้กระทั่งคนละตินอเมริกานะคะ ที่พูดภาษาสเปนด้วยกันยังต้องพูดว่ามันแปลว่าอะไรวะนะคะ มาดูกันนะคะว่าคำ10คำนี้คือคำอะไรบ้างแล้วมีความหมายว่าอะไรนะคะ คำแรกนะคะ currar currar นะคะคำนี้แปลว่าทำงานนะคะ Los españoles no van al trabajo van al curro นะคะก็คือ los españoles เนี่ยไม่ได้ไป al trabajo ก็คือที่ทำงานนะคะแต่ว่าไป al curro curro ที่เป็นที่แปลว่าที่ทำงานเหมือนกันนะคะซึ่งคำนี้นะคะก็จะใช้ในสเปนนะคะใช้บอกว่าเป็นการทำงานหรือว่าทำงานนะคะถ้าเป็น currar นะคะถ้าเป็น currar คำนี้ก็เป็นคำกริยาแปลว่าทำงานนะคะถ้าเป็นคำนามนะคะ curro นะคะ curro ก็จะแปลได้ว่าทำงาน ที่ทำงานหรือว่างานก็ได้นะคะตัวอย่างนะคะ Vamos a tomar algo esta tarde. Vamos a tomar algo esta tarde. เราไปหาอะไรดื่มกันไหมเย็นนี้ No puedo. Tengo que currar. No puedo. Tengo que currar นะคะ No puedo แปลว่าฉันไปไม่ได้หรอก Tengo que currar ก็คือฉันจะต้องทำงานนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำที่ใช้ในสเปนแล้วนะคะคำหนึ่งนะคะ คำที่สองนะคะ guay guay นะคะคำนี้เราจะได้ยินบ่อยมากนะคะแล้วก็ใช้เป็นคำอุทานนะคะ qué guay qué guay นะคะที่แปลว่าดียอดเยี่ยมดีจังเลยอะไรแบบนี้นะคะมาดูตัวอย่างนะคะอย่างมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะบอกเราว่า El próximo mes voy a Tailandia de vacaciones นะคะก็เขาก็บอกเราว่าเดือนหน้านี้ฉันจะไปพักร้อนที่เมืองไทยนะแล้วเราก็ตอบได้ว่า qué guay qué guay นะคะก็หมายถึงว่าอุ๊ยดีจังเลยยอดเยี่ยมเยี่ยมมากอะไรแบบนี้นะคะเป็นคำอุทานนะคะ หรือว่านะคะ Anoche fuimos a una discoteca muy guay นะคะ Anoche fuimos a una discoteca muy guay นะคะก็คือเมื่อคืนนี้นะคะพวกเราไปเทคหนึ่งที่แบบ guay นะคะก็คือดีเยี่ยมมากสุดยอดมากอะไรแบบนี้นะคะ คำที่สามนะคะ flipar flipar นะคะคำนี้เป็นคำกริยาที่แปลว่าทำให้ประทับใจหรือทำให้ตกตะลึงนะคะตัวอย่างนะคะ Ana tiene una casa que flipas Ana tiene una casa que flipas นะคะ แปลว่าอานานะมีบ้านที่แบบ ถ้าเธอเห็นนะเธอจะต้องตกใจ flipas คือแบบ ตกตะลึงนะคะ ประทับใจตกตะลึงอะไรแบบนี้นะคะ คำที่สี่นะคะ pijo pija นะคะคำนี้จะเป็นคำคุณศัพท์นะคะ จะหมายถึง คนที่ดูดีมีชาติตระกูลนะคะ มีรสนิยมดีดูมีตังนะคะ ก็ส่วนมากแล้วจะหมายถึงพวกวัยรุ่นนะ คุณหนูคุณชายอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใช้เรียก una persona pija หรือ gente pija เนี่ยก็จะหมายพวกผู้ดีนั่นเอง ผู้ดีมีชาติตระกูลพวกคุณหนูนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ Él es un chico pijo. Él es un chico pijo นะคะ ก็ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาเป็นคุณหนูคุณนะคะเป็นคุณหนูก็คือมีเป็นคนที่แต่งตัวดีมีรสนิยมเหมือนพวกมีตังอะไรแบบนี้นะคะ คำที่ห้านะคะ caña caña นะคะ caña เขาจะหมายถึงแก้วเบียร์นะคะเพื่อนๆเขาจะไม่เรียก vaso ที่สเปนถ้าเราจะพูดถึงว่า vamos a tomar una cerveza นะคะ ถ้าบอกว่าจะเราไปกินเบียร์กันเถอะนะคะ เราก็พูดว่า vamos a tomar unas cañas นะคะเขาพูดว่า cañas ก็ได้นะ ถ้าเราจะไปสั่งเบียร์อะไรเงี้ย เราจะสั่งเบียร์ ขอเบียร์หนึ่งแก้วเนี่ย เราจะไม่พูดว่า un vaso de cerveza นะคะ เราจะพูดว่า una caña por favor แบบนี้นะคะ ก็จะรู้แล้วว่า una caña ก็คือแก้วเบียร์นั่นเองนะคะ 6ค่ะ tío tía นะคะ tío tía ในที่นี้นะคะ คนสเปนเขาไม่ได้หมายถึงแค่เป็นลุงป้าน้าอาอย่างเดียวนะคะ เขาจะหมายถึงเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนคนรู้จักที่สนิทนะคะเราอาจจะได้เคยได้ยินว่า hey hey qué pasa tío qué pasa tío qué pasa เวลาเขาทักทายกันนะคะ ทักทายเพื่อนเนาะ qué pasa tío เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ หรือคำว่า tío tía เนี่ยก็ใช้เรียกบุคคลที่เราไม่รู้จักนะคะ ที่เราไม่รู้จักชื่อ es un tipo de persona นะคะ ที่เราไม่รู้จักชื่อที่เราจะบอกว่า เออ คนนั้นแหละ คนนั้นอ่ะ คนนึงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ Yo y mi amiga estábamos hablando en la calle y de repente nos puso a hablar un tipo muy guapo นะคะ ก็ฉันกับเพื่อนนะ yo con mi amiga นะคะ พวกเรากำลังคุยกันอยู่ที่ en la calle นะคะ ก็ที่ถนนนะคะ de repente ก็คือทันใดนั้นนะคะ ก็มี nos puso a hablar นะคะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เดินเข้ามาคุยกับเรานะคะ un tío un tío muy guapo ก็คือเป็นใครไม่รู้นะคะ un tío ก็เหมือน tío ในที่นี้จะเหมือนใครไม่รู้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักนะคะ muy guapo นะคะ ก็คือมาคุยกับเราผู้ชายคนหนึ่งที่หล่อๆนะคะมาคุยกับเรา 7 ค่ะ molar molar นะคะ เป็นคำกริยานะคะ หมายถึงทำให้ชอบ มีความหมายเดียวกับกริยา gustar นะคะ gustar นะคะ ก็เราจะได้ยินบ่อยๆนะคะว่าคนสเปนเนี่ยจะใช้คำว่า me mola นะคะ me mola นะคะ me mola esta camisa นะคะ ฉันชอบ ฉันชอบ มาทำให้ฉันชอบมากเลย camisa ก็คือเสื้อเชิ้ตใช่ไหม เสื้อเชิ้ตตัวนั้น หรือว่า me mola tu coche นะคะ ฉันชอบรถ ฉันชอบรถของเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะคำว่า me mola เนี่ยก็จะได้เจอคำแบบว่า mola mazo mola mazo ก็ mazo ก็คือ mucho นั่นเองนะคะก็คนสเปนก็จะพูด me mola mazo me mola mazo mola mogollón อะไรแบบนี้นะคะ mola mogollón ก็หมายถึงชอบมากนั่นเองนะคะ ก็มีความหมายเดียวกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเจอคำนี้ก็ให้รู้ว่าแปลว่าชอบชอบมากนั่นเองนะคะ 8 นะคะ majo maja นะคะ ก็จะมีความหมายเดียวกับ simpático simpática นะคะ ก็จะหมายถึงมีอัธยาศัยดีนะคะ ตัวอย่างนะคะ La chica que nos recibió era muy maja. La chica que nos recibió era muy maja. La chica ก็คือผู้หญิง ผู้หญิง que nos recibió ที่มาต้อนรับพวกฉันเนี่ย เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมากเลยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นแบบอัธยาศัยดีแบบนี้ในที่นี้หมายถึงว่าพูดดียิ้มแย้มต้อนรับดีให้บริการดีแบบนี้นะคะ 9 นะคะ chaval chavala นะคะ เป็นคำที่ใช้ในภาษาพูดนะคะ ใช้เรียกเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยที่อายุน้อยๆจนถึงวัยรุ่นนะคะ ถ้าเป็นเด็กน้อยผู้ชายเขาก็จะเรียก chaval นะคะ ถ้าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงก็ chavala นะคะ ถ้าเป็นรูปพหูพจน์ก็ chavales นะคะบางครั้งนะคะคำนี้ก็ยังมาใช้ในการทักทายได้นะคะ อย่างเช่นอย่างที่เรารู้จักกันนะคะ การทักทายระหว่างผู้ชายนะคะ หนุ่มคนสเปนก็จะ hey qué pasa tío อย่างนี้นะคะ หรือว่า qué pasa chaval qué pasa chavales อะไรแบบนี้ก็ได้เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยเพื่อนเป็นยังไงบ้าง อะไรแบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ Era un chaval muy sociable y tenía un montón de amigos นะคะ Él era chaval muy sociable y tenía un montón de amigos นะคะ ก็คือเขาเป็นเด็กผู้ชายนะคะที่ชอบสังคมนะคะ ก็คือชอบการพูดคุยชอบการเข้าสังคมเนาะ แล้วก็ tenía un montón montón ในที่นี้แปลว่า mucho นะคะ muchos amigos ก็เขาก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะคะ 10 นะคะ cotillear cotillear นะคะ ก็หมายถึงเมาส์มอยนะคะ ถ้าเป็นคำนามนะคะ การเมาส์มอยก็จะพูดว่า cotilleo นะคะ cotilleo มาดูตัวอย่างนะคะ Se pasan la tarde cotilleando. Se pasan la tarde cotilleando นะคะ ก็หมายถึงว่าพวกเขาใช้เวลาในตอนบ่ายนะคะ เมาส์มอยกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ 10 คำสเปนสเปนนะคะ ที่ใช้ในประเทศสเปนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าอยากให้ลองทำหัวข้อไหนหรือว่า tema ไหนนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย